เจ๊ดูสเต็ปนี้ เห็นไหม
สเต็ปกากาก
ได้ นะจะแอบหนี โดนกู ใครขี้กากพูดดิ
มึงเหงยขี้กากไอ้ควาย
เหี้ย
เหี้ยแม่มึงไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อืม เออเจ๊ผมรู้ครับเจ๊จะด่าเจ๊ไม่ต้องอมยิ้มครับกูรู้เจ๊จะยิ้ม
หายตัว
เตะกูทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเตะกูไอ้พี่เรื่องมึงจะเตะก็เตะเลย ไม่อะไรอะไรก็เตะ ไอ้เหี้ยเตะกูอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนสกิลยังหัวแคน
ซ้ายล่างมันไม่ดีได้ไง
เป็นเหี้ยอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เลี้ยนแหละเลี้ยนแล้วติดอีกแล้วนั่นเอง ไอพี่แม่งแต่งทรงอะไรมันอะ ใครแต่ง
เออชอบนะเว้ยชอบนะเว้ยทรงอย่างเงี้ย
แต่ง
ถ้าถ้าเจอถ้าเจอหนุ่มแต่งตัวอย่างเงี้ยโหพุ่งเข้าใส่เลยอะ สองหนึ่งสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมใช่ปะเปา
ถือว่าลุม แต่ผมเคยโดนสามไงไม่เคยโดนสี่เพราะว่าสี่ ไอ้โบไวถือว่าทำดี
ไอ้มือเอ้ยไอ้วอไวเพราะว่าติ้วบ่อย
ไอ้มืออะไรโกรธไอ้มือ คนนั้น
โอ้ย
เจ๊เยี่ยโมโหให้เจ๊แบบเล่น เจ๊ดูสเต็ปนี้ เห็นไหม
สเต็ปกากาก
ได้ นะจะแอบหนี โดนกู เลี้ยงเจ๊ถอยไป เจ๊ถอยไป เจ๊ถอยไปเลยขอวันออนวัน
ฮะ
นี่ผมขอ เจ๊ถอย แค่นั้นแหละ แต่ว่า ยิงแม่งโคตร ตามกูตามกู เจ๊แหละมา ใครซ้ำกู
ตายละ